เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนี่ครับ สองหมื่น ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไกด์ Assassin นะครับสำหรับสายมีดคลินะครับมีหลายท่านถามเข้ามานะครับ สายมีดคลิเนี่ยช่วงแรกนะครับ จนถึงเวล หนึ่งร้อยสิบเนี่ย ใส่ของยังไงบ้างนะครับ อัพ skill ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับ โอเคครับ ไปครับ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ ของสวมใส่ผมก็จะใส่เป็นอ่าเริ่มต้นเลยนะครับ หมวกบัฟโฟเมตครับบัฟโฟเมตนี่จะได้ strength นะครับ strength บวกห้านะครับ ต่อไปหน้าผมก็จะใส่เป็นหน้ากากนะฮะดำแดงฮะเน้น strength ครับกุหลาบคาบครับ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เสื้อ อ่าเสื้อบวกสิบห้านะครับผมอ่าเดี๋ยวคุณสมบัติเสื้อนี้เดี๋ยวจะบอกอีกทีครับ คุณสมบัติของเสื้อ strength นี่นะของผมจะเป็นเน้น strength อย่างเดียวเลยนะนี่ฮะ แล้วก็ดาบครับ บวกสิบห้าฮะ ประดับครับ แล้วก็ปีก อ่าปีกบวกสิบห้านะครับ ปีกบวกสิบห้าแล้วก็ ชุดเบสบอล อ่ะประมาณนี้แล้วก็จะมีของสลับเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับเป็นหมวกกันน็อกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน โอเคครับเริ่มจากของสวมใส่ก่อนเลยนะครับของสวมใส่ที่ผมจะใส่นะครับตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเลเวลห้าสิบนะครับเลเวลห้าสิบนี้ผมจะใช้เป็นมีดนี่ครับ ใช้เป็นมีด Sandstorm นะครับผม มีด Sandstorm ทำอะไรได้นะครับอ่ะมีด Sandstorm นี้จะเพิ่ม เอ เอส พี ดี นะครับ Attack Speed บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฮิตบวกห้านะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะไล่เอ่อ Attack Speed อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสามวินาทีนะครับ อ่าแล้วก็ฮิตบวกสิบครับ Attack บวกสิบห้าครับจำกัดที่บวกหกนะครับ อ่าบวกหกคือใช้ได้เลยอันนี้ผมจะใส่เป็นสองข้างนะครับอืมเราจะเน้น Attack Speed ในการตีไวนะครับอ่าช่วงเก็บเลเวลแรกเริ่มนะครับ อ่าทีนี้ต่อเลยครับเมื่อเราเวลเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าหกสิบจะไม่มีการ craft อาวุธนะครับอ่าเราจะใช้เป็นมีดอ่า Sandstorm อยู่ครับตอนที่ผมเวลผมใช้ Sandstorm อยู่นะใช้ยาวจนถึงเลเวลแปดสิบเลยครับผมอ่าพอเลเวลแปดสิบปุ๊บเนี่ยมันจะมีหลายทางเลือกเพิ่มขึ้นมาครับถ้าเราอยากจะไปมีดคลิเนี่ยนี่ครับเป็นมีด Shooting Star นะครับแนะนำใส่สองข้างนะครับอ่าคุณสมบัติของมีดนี้ก็จะเป็น Attack หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับคลิบวกหกครับ อ่าเจาะ def นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าบวกหกเราก็ได้เราก็จะได้ crit rate นะครับบวกหกบวกสิบเนี่ย crit rate บวกสิบนี่เราจะได้เป็น crit damage เพิ่มนะครับบวกสิบห้าเราก็จะได้ crit damage แล้วก็ได้เจาะเกราะเพิ่มด้วยครับอ่าแนะนำใส่สองข้างนะครับบวกสิบห้าได้ยิ่งดีครับผมอ่าสำหรับอาวุธเวอร์ชันนี้คล้ายๆกับ อาร์ โอ เอ็ม นะครับอ่าเราจะบวกเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเลเวล หนึ่งร้อยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็ยังจะใช้มีดนี้อยู่นะครับ Shooting Star นะครับแต่ว่าเราจะได้ เอ ที เค เพิ่มได้ crit rate เพิ่มแค่นั้นเองนะครับได้ crit damage เพิ่มคุณสมบัติมันก็ดีขึ้นไปครับเลเวลร้อยแรงขึ้นนะฮะแต่คุณสมบัติก็เหมือนเดิมครับคล้ายๆกันนะครับ จากนั้นเรามาดูเลเวลร้อยสิบเลเวลร้อยสิบนี่เราจะเปลี่ยนเป็นมีดครับ เปลี่ยนเป็นมีด คล้ายๆดาบนะ ดาบยาวนะเวลาถือนี่เท่มากเลยฮะสำหรับคุณสมบัติของมีดนี้นะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำให้ monster ติดพิษนะครับเมื่อบวกหกเนี่ยเมื่อ monster ติดพิษนะครับเราจะได้ crit rate บวกสิบครับแล้วก็ เพิ่มโอกาส ตีกายภาพแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เมื่อเราบวกสิบเราจะได้ pure ๆเลยครับ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นบวกสิบห้าเนี่ย pure ๆอีกแล้วครับ เอ ที เค บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าแรงมากเลยครับมีดนี้ อ่าแต่ต่างจาก Shooting Star ก็คือเราจะได้ crit rate น้อยกว่า Shooting Star นะครับในส่วนนี้เราต้องยอมรับ crit crit rate ที่หายไปนะครับผม เราสามารถทดแทน crit rate ได้ครับโอเคครับเรามาถึงในส่วนรายละเอียดของชุดนะครับชุดนี้ผมก็จะใส่เป็นเซตแดงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเซตแดงนะครับเซตเกราะแดงบวก strength ครับอ่ะคุณสมบัติของเสื้อนะครับจะได้ pure ๆเลยเนี่ยจะได้โจมตีครับกายภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็บวกสิบได้ strength สามบวกสิบห้าได้ เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เลือดนะเนี่ยครับ Max เอช พี แค่ตัวเสื้อนี้ก็เยอะแล้วนะ ตัวเสื้อนี้บวกบวกความแรงของเราเพิ่มขึ้นได้เยอะมากครับ อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นผ้าคลุม Def นะครับบวกหนึ่งร้อยสิบหกแล้วก็ Max เอช พี แปดร้อย อ่าส่วน strength กับตีกายภาพเนี่ยเราต้องตีบวกนะครับเมื่อบวกหกเราจะได้ strength สามนะครับ แล้วก็บวกสิบเราจะได้ strength เจ็ด บวกสิบห้าเราจะได้กายภาพอีกนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้ถือว่าเยอะฮะเซตนี้ถือว่าบวกเยอะเลยทีเดียวต่อไปเรามาดูรองเท้าครับผม อ่ะมาดูที่ตัวรองเท้าครับรองเท้านี่จะ def หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ Max เอช พี แปดร้อยแล้วก็ Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นบวก strength ครับเมื่อเราตีบวกหกนะครับเราจะได้ strength บวกสามครับบวกสิบเราจะป้องกันกายภาพอันนี้เป็นป้องกันนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกสิบห้าเราจะได้ strength บวกอีกเจ็ดครับถือว่าเซตนี้ strength พอสมควรพอเราใส่ครบเซตเนี่ยนะครับใส่ครบเซตเราจะได้อะไรนี่ครับทีเด็ดอยู่นี่ครับ strength หนึ่งต่อ เอ ที เค สองนะครับ อ่า strength หนึ่งต่อ เอ ที เค สองสมมุติเรา strength ร้อยเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค มากถึงสองร้อยเลยนะครับ อ่า เอ ที เค รวมยิ่งเราทำ strength ได้มากเท่าไหร่นะครับ เอ ที เค ก็จะคูณเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าโอเคสำหรับเซตนี้นะครับที่ผมใส่ ต่อไปครับเรามาดูประดับกันบ้างครับ ประดับก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับเครื่องประดับที่เราจะต้องใช้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มประดับที่มีรูเลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเราจะใส่เป็นประดับอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้ครับ บวก strength บวกอะไรไปนะครับ บวก strength บวก luck อะไรอย่างเงี้ยบวกเอ ใส่อะไรก็ได้ครับอ่าไม่จำกัดนะครับ เราจะมาเข้มงวดตอนเลเวลหกสิบครับ จะเป็นประดับเลเวลหกสิบห้าครับสำหรับสายแอสปีดมีดนะครับ ผมเลือกใช้เป็นปลอกคอหมาครับอ่ะปลอกคอหมาดียังไง เรามาดูกันครับ คุณสมบัติของปลอกคอหมานะครับ เรามาดูครับ เอ ที เค สามสิบเก้า เอ จี บวกสองนะครับ เมเดบวกอ่าสองนะครับ แล้วก็ เอ จี สิบนะครับ เราจะได้ เอ ที เค บวกสามครับ เอ จี สิบ ต่อ เอ ที เค สาม เอ จี สิบ ต่อ เอ ที เค สาม เลยนะครับ แล้วก็เมื่อบวกห้านะครับ เราได้ เอ จี บวกสาม บวกทีละห้าขั้นนะครับอ่าตามขั้นนี้เมื่อบวกห้านะครับ เราจะได้ เอ จี บวกสาม เอ ที เค บวกสิบห้าอ่าถ้าบวกไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยบวกห้าเนี่ยเราจะได้ เอ จี บวกสามนะครับ แล้วก็บวกห้าเราจะได้ เอ ที เค สิบห้า ถ้าเกิดเราตีบวกสิบครับ มันเพิ่มขึ้นอีกครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ เพิ่มอีกห้าขั้นนะครับ เราจะได้ เอ จี ก็จะรวมเป็นหกครับอ่า เอ ที เค จะรวมเป็นสามสิบนะครับอ่าบวกทีละห้าทีละห้าบวกสิบห้าแล้วก็จะได้เพิ่มครับ นี่ครับข้อดีของปลอกคอหมาอย่างนี้นี่เองนะครับ พอมาถึงเลเวลแปดสิบห้าผมจะใช้เป็นประดับอันนี้ครับ เป็น boost เอ จี นะครับ คุณสมบัติก็จะเป็น เอ ที เค ห้าสิบเอ็ด นะครับ เอ จี บวกสอง แล้วก็ เอ จี ยี่สิบ นะครับ ต่อ S Speed หนึ่ง นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อันนี้เป็นบวกตามขั้นเหมือนกันครับ บวกห้า บวกสิบ บวกสิบห้า นะครับ ได้ เอ จี เพิ่มขึ้นทีละสองนะครับผม อ่ะ อันนี้ดีฮะ ต่อไปเป็นประดับ เลเวล เก้าสิบห้า ครับ ผมจะเลือกใช้เป็นอันนี้ครับ เซตแมวดำนะครับ กับแหวนโจรนะครับสำหรับตัวประดับแมวดำนะครับ คุณสมบัติก็จะเป็น เอ ที เค บวกห้าสิบเจ็ด เอ จี บวกสอง Strength บวกหนึ่งฮะ Strength หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ บวกฟรีอีกยี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นตีขนาดกลางนะครับ ตีขนาดกลางบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราบวกสิบ บวกสิบห้า เราจะได้ cri damage นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ต่อไปเป็นแหวนโจรฮะ อันนี้ก็ Attack นะครับ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ แล้วก็เป็น Strength Dex นะครับ อ่ะ บวกทีละสามนะครับ จะเพิ่มอย่างละสองครับ แล้วก็ เอ จี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ จะเพิ่มฮิตอีกยี่สิบนะครับ แล้วก็บวกสิบปลด เอ ที เค ยี่สิบห้า ครับ บวกสิบห้าจะปลดคิบวกสิบครับ อ่า ได้ cri rate นะครับผม นะครับ เมื่อเราได้สองอันเนี้ย เราจะได้นี่ครับ ปลดความสามารถของเซตนะครับ เมื่อใส่ครบสองชิ้นนะครับ เมื่อเราบวกสามเนี่ย เราจะเพิ่ม Attack Speed สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า บวก บวกสาม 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 เพิ่มขึ้นทีละขั้นนะครับ ขั้นละ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ บวกสาม บวกหก บวกเก้า นะครับ ต่อไปประดับเลเวล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ผมจะใส่เป็นประดับนี้ครับ ประดับหัวใจไฟครับ ประดับหัวใจไฟดียังไง นี่ครับ เรามาดูตัวประดับกัน เอ ที เค นะครับ บวก หกสิบสาม เอ จี บวกสอง นะครับ คีบวกเจ็ดนะครับ อ่าเมื่อเราบวกสิบจะได้ แอส speed บวกสามนะครับ แล้วก็ crit damage นะครับบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่คู่กันนี้นะครับเราต้องใช้คู่กันนะฮะอันนี้เป็น เอ ที เค นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ฟรีบวกสิบห้า อันนี้จะเป็น เอ ที เค ฮะ เมื่อเราใส่รวมกันนะครับสองชิ้นมันจะเป็นประดับเซตครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ เอช พี เราจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะได้ความสามารถบวก เอ ที เค สี่พันเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้อันนี้เป็นถ้าเป็นประดับฟ้านะครับจะบวก สี่พันเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย จะเป็น ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเวลาหนึ่งวีครับตีรัวๆเงี้ยติดตลอดครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนี่ครับ สองหมื่น ครับ มันมีโอกาสออกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับประดับคีเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะต่อไปเป็นการอัพ status นะฮะ status ของผมนี่ก็จะลงเป็น strength นะครับ strength เก้าสิบเก้าได้ยิ่งดีฮะ แล้วก็ AGI เก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ luck ที่ลง luck เพราะว่าค่า crit rate ผมยังไม่ถึงครับ เปลี่ยนอาวุธใหม่ค่า crit rate หายไปนะครับ แต่วิธีเพิ่มค่า crit rate ก็มีอยู่นะครับ def เนี่ยครับ อ่าอันนี้สำหรับ war นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ การ์ดที่ควรจะหามาใส่ อ่ะเรามาดูการ์ดอาวุธก่อนที่เราจะต้องหามาใส่หลักๆเลยนะครับจะต้องมีนี่ครับการ์ดตีขนาดนะครับ การ์ดตีขนาดวัวเหมือง นะครับ สองอย่างนี้ฮะแล้วก็เอา crit damage อีกมาใส่อีกสองข้างนะครับเนี่ยครับใบไหนก็ได้ครับเนี่ยเพิ่ม crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตีเผ่าปลาจะเพิ่ม crit rate นะครับบวกเจ็ดนะฮะถ้าเรามีงบหน่อยก็จะใส่เป็นซีโดล่านะครับนี่ครับ crit damage สิบ crit rate สองนะครับ หลักๆเลยนะครับถ้าจะเพิ่มความแรงให้มากที่สุดนะครับสำหรับผมนะ เวลาเราจะใส่ตีมอนเนี่ยเราจะใส่เป็นขนาดหนึ่งครับ แล้วก็ประเภทมอนหนึ่งแล้วก็ตามด้วยธาตุครับอ่าแล้วก็ crit damage นะครับนี่ครับหลักๆที่ผมจะใส่ ถ้าใครมีงบใส่เป็น นี่ครับการ mini boss crit damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีเอฟเฟกต์นะครับทำให้ศัตรูเดินช้าครับมีโอกาสติดหนืดนะครับมันจะเป็น skill ที่ลงมาครับเป็น skill หมู่ครับอ่าและทำให้ตัวที่ติดสถานะเนี้ยมีโอกาสติดหนืดครับความเร็วลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าใช้ดีนะครับใน guild war อ่ะการ์ดอาวุธผ่านไปนะครับต่อไปนะครับเรามาดูการ์ดสวมใส่เกราะบ้างครับถ้าตีมอนทั่วไปธรรมดานะครับถ้าจะเอา damage อย่างเดียวเลยเนี่ยใส่ปิกกี้ก็ได้ครับไม่เปลืองครับประหยัดงบนะครับเราจะได้ strength หนึ่งครับ เอ ที เค บวกห้าครับ อ่า ถัดมาถ้าจะไปใช้ใน guild war นะครับ เราจะต้องมีม้าน้ำอ่ะหนอนแดงนะครับหนอนแดงเป็นที่นิยมมากนะครับ แอดส่วนมากกดพิษครับ เราใส่นี่เข้าไปครับ หลักๆสวมใส่ก็ไม่ไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่นะฮะ อยากได้ เอ ที เค แล้วก็ใส่พิกกี้ก็ได้ฮะ ต่อไปเป็นการ์ดในส่วนมัฟนะครับ การ์ดในส่วนมัฟผมแนะนำเป็นบัฟโฟเมตครับ นี่ครับคีบวกหนึ่งครับ เอ จี บวกสามนอกนั้นจะเป็นการ์ดพวกกันธาตุนะครับ อยู่ที่สายเราด้วยครับ ถ้าเราจะแทงด้วยเราก็จะใส่เป็นออกเบบี้นะครับ หรือว่าเลดิกก็ได้ครับ เราจะชอบแบบแทงหรือว่าแบบ damage ถ้ามีงบมาหน่อยนะครับ ผมแนะนำนี่ครับ mini boss หมาครับวากาบอนวูฟครับ Strength บวกสามนะครับ เมื่อเราตีบวกสิบสองเราจะได้กายภาพอีก สองเปอร์เซ็นต์ครับ การ์ดค่อนข้างหายากนะครับใบนี้แต่ถ้ามีงบหน่อยก็ซื้อได้เลยครับ น่าจะดีที่สุดของส่วนมัฟแล้วครับ การ์ดนี้ ส่วนการ์ดบอสไม่ค่อยมีบวก damage นะ ไม่บวก damage นะ ป้องกันอย่างเดียวนะครับเดวิลลิ่งเงี้ย ต่อไปเรามาดูการ์ดประดับกันครับ การ์ดประดับที่ผมจะใช้นะครับ จะใช้เป็นเน้น skill ออก auto ครับ เน้นเป็นออก auto skill นะครับ จะใส่เป็นนี่ครับ การ์ด Steam Worm ครับ การ์ด Steam Worm ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น Injustice ก็ได้นะครับ เมื่อเราตีปกติเนี่ย มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะออก Sonic Knight ครับ นี่ครับ Sonic Knight เลเวลหนึ่งครับ แต่ถ้าแอดใส่เนี่ยเลเวลสิบนะครับ ถ้าเราอัพ Sonic Knight เลเวลสิบนะครับ เราจะได้ Sonic Knight เลเวลสิบครับ หรือว่านี้ก็ได้ครับ Injustice ครับ เป็น Sonic Bow นะ อ่า คุณสมบัติคล้ายๆกันครับ อ่า แต่สำหรับผมจะใส่เป็น Injustice นะครับสองใบนะครับ นี่ครับ Injustice สองใบ แล้วก็เป็น Mantis ครับ Strength ครับ แล้วก็ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ ประดับของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการอัพ skill กันนะครับ skill class หนึ่งผมจะอัพเป็น double นะครับ double ขั้นสิบแล้วก็หลบ นี่ครับ หลบขั้นสิบนะครับ นอกนั้นจะอัพอะไรก็ได้ครับ ให้ผ่าน อ่า เป็นฟรีบวกห้า เป็น backslide เป็นมุดครับ อ่า เป็นโจร เป็นโจรยังไม่ต้องอัพอะไรมากครับ ต่อไปเมื่อเราเป็นแอดครับคลาสหนึ่งฮะ เราจะเริ่มมาทางสายมีดครับ อัพมาทางมีดครับ อ่ะ เพิ่มความแรงนะครับ สองมือนะครับ นี่ฮะ พิษ เคลือบพิษนะครับ ขั้นสิบนะครับ แล้วก็ Venom Dust Venom Dust นี่จะ combo ครับ กับ skill นี้ครับ อัพเพิ่มความแรงนะครับ Sonic Bow หรือว่า Sonic Knight ครับ อยู่ที่สายแล้วก็การ์ดที่เราใช้ครับ ถ้าเราใช้ Steam Worm นะครับ เราอัพนี่ครับ อัพเพิ่มความแรงนะครับ Sonic Knight แล้วก็อัพ Sonic Knight ขั้นสิบครับ อ่ะ ส่วนผมจะใช้เป็น Injustice นะครับ นี่ครับ โอเคสำหรับคลาสแอดก็ผ่านไปต่อไป Assassin Cross ครับ Assassin Cross จะอัพเป็นนี่ครับ อี ดี พี สิบ จอเกาะสิบ อันนี้เป็นคีเบิลนะครับ อันนี้เป็น skill คีเบิลนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะสำหรับ skill ของแอดคอร์สผมใช้แต่แถวบนเท่านี้นะครับ แล้วนอกนั้นอย่างอื่นผมไปอัพอ่า skill ของแอดด้านบนนะครับ ผมจะเอาไปอัพเอ่อเป็นเวเวนอมดัดครับ แล้วก็ มุด backslide แล้วจะมุดอัตโนมัติครับ อันนี้เพิ่มความเร็วนะฮะในการเดินเมื่อขณะเรามุดดินฮะ ก็หลักๆก็เป็นพวกนี้ฮะ ต่อไปจะเป็นการอัพเหรียญนี่ครับ เหรียญนี่ก็สำคัญนะครับ อ่า อัพได้ตามระดับเลเวลครับ ก็จะเป็น เอ ที เค นะครับ อันนี้เป็นตีกายภาพนะครับ ตีกายภาพ อันนี้เป็นของนักเวทนะ แต่ว่าเราเหลือเราก็อัพครับ มันจะบวก เอส พี ฮะ บวก เอส พี หลักๆที่เราจะอัพครับ นี่ครับ เอ ที เค ตีกายภาพนะครับ แล้วก็ เอ ที เค อันนี้ก็ตี Max เอช พี ครับ ไม่ใช่ตีนะ อันนี้เป็น Max เอช พี ครับ สามอย่างครับ อัพสามอย่างหลักๆก่อนนะครับ ถ้าเหลือก็ไปอัพอย่างอื่นนะครับ อ่ะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Assassin สายมีดคลินะครับ อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เจ เอ็ม Gamer นะครับ เราเป็นช่องใหม่นะครับ เพิ่งเปิด แปะลิงก์เพจไว้ใต้โพสต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม